เรื่องราวที่ชวนให้คิดไม่ใช่แค่การยิงแต่เป็นการสืบสวนที่ตำหนิและซับซ้อน ในเหตุการณ์ที่น่าสลดนี้นายชาร์ลี เคิร์กนักเคลื่อนไหวแนวอนุรักษ์ที่มีชื่อเสียงกลับไม่สามารถอธิบายแรงจูงใจในการโจมตีที่เกิดขึ้นได้โดยผู้ต้องสงสัยในคดีนี้นายไทเลอร์โรบินสันวัย 22 ปีซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นมือสังหารไม่ได้ให้ความร่วมมือกับการสอบสวนจากเจ้าหน้าที่ในรัฐยูทาห์เลยแม้แต่น้อย ผู้ว่าการรัฐยูทาห์นายสเปนเซอร์ ค็อกซ์ได้เปิดเผยว่านายโรบินสันถูกจับกุมที่วิทยาเขตมหาวิทยาลัยทูวัลเล่ในระหว่างที่นายเคิร์กกำลังเข้าร่วมงานอีเวนต์ขององค์กรจุดเปลี่ยนสหรัฐอเมริกา Turning Point USA TPUSA ที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งซึ่งเกิดขึ้นในวันพุธที่ 10 กันยายน 2568 ก่อนที่นายโรบินสันจะถูกควบคุมตัวในคืนวันพฤหัสบดีสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนายค็อกซ์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายสำนักในวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายนผ่านการสนทนาที่เกี่ยวข้องกับคดีโดยเขาย้ำว่าผู้คนที่รู้จักนายโรบินสันนั้นมีความร่วมมือในการสืบสวนจากเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่ แต่ในขณะเดียวกันก็มีรายงานที่น่าสนใจเกี่ยวกับการสนทนาของนายโรบินสันในแพลตฟอร์ม Discord หลังการก่อเหตุซึ่งเขาได้พูดติดตลกว่าเขาเป็นมือปืนจริงๆเมื่อถูกถามถึงข้อมูลนี้นายค็อกซ์ตอบว่าการสนทนาเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่านายโรบินสันเป็นผู้พูดในบทสนทนาเหล่านั้นจริงๆโดยทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงเรื่องตลกจนกว่าเขาจะยอมรับว่าเป็นผู้ทำเหตุการณ์ดังกล่าวนอกจากนี้นายค็อกซ์ยังได้มีการกล่าวถึงอุดมการณ์ที่นายโรบินสันเชื่อในเรื่องซ้ายหนักแน่นโดยยืนยันว่าได้ข้อมูลมาจากเพื่อนฝูงและสมาชิกในครอบครัวของเขาเองพร้อมทั้งกล่าวว่าเรายังมีข้อมูลอีกหลายสิ่งที่เรายังต้องศึกษาและเมื่อมีการฟ้องร้องอย่างเป็นทางการจะมีข้อมูลและหลักฐานอื่นๆที่จะมีการเปิดเผยอีกมากเขายังได้พูดถึงเพื่อนร่วมห้องของนายโรบินสันซึ่งกำลังมีส่วนร่วมในการสอบสวนแต่ในขณะนั้นก็ระบุว่าหญิงสาวไม่เคยรู้เรื่องแผนการโจมตีคำถามที่น่าสนใจก็คือการเปลี่ยนเพศของเธอจะมีผลต่อการสืบสวนหรือไม่ อีกทั้งยังไม่มีข้อมูลว่าเรื่องนี้คือที่สำคัญหรือไม่ การศึกษาการแจ้งข่าวนี้เป็นสิ่งที่ต้องติดตามในการคลี่คลายข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบื้องหลังแรงจูงใจหรือความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนที่เกี่ยวข้องในคดีครั้งนี้มาร่วมแสดงความเห็นกันว่าจะมีความเชื่อมโยงอะไรบ้างหรือไม่